ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือครับ
เปิดแล้ววันนี้เอาใจนักชิม งาน Foodie Journey มหกรรมเทศกาลอาหารกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก ๒ โดยจังหวัดจันทบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว อิ่มอร่อยกับอาหารชวนชิม ทั้งเมนูท้องถิ่น อาหารดั้งเดิมของหลากชนชาติ พบกับสินค้าของดีและผลิตภัณฑ์ชุมชนของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 2 พร้อมการแสดงดนตรี การแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่น การประกวดอาหาร และกิจกรรมส่งเสริมการขายตลอดทั้งวัน ระหว่างวันที่ 5-8 มิถุนายน 2568 ณ บริเวณลานโปรโมชั่น C และ D ชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เปิดเผยว่า กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 2 เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงในด้านการท่องเที่ยว เนื่องจากมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งทางบกและทางทะเล มีสภาพภูมิอากาศและทำเลที่ตั้งเหมาะสม และมีหมู่เกาะน้อยใหญ่ที่ยังคงความสวยงามตามธรรมชาติ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่โดดเด่น รวมถึงการท่องเที่ยวชุมชน นอกจากนั้นยังมีความโดดเด่นในด้านรสชาติอาหารที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันทั่วทุกมุมโลกมีการใช้อาหารเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยเฉพาะท้องถิ่นที่สามารถหยิบยกภูมิปัญญาอาหารที่เป็นต้นทุนทางวัฒนธรรม ขึ้นมานำเสนอเพื่อใช้เป็นจุดขาย
ปีนี้เป็นที่สองที่กราบเรียนว่าที่จัดครั้งนี้นะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็ได้รับความประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ปีนี้เราได้จัดขึ้นมาอีก เราเชื่อมั่นนะครับ เราจะนำสินค้าเรื่องอาหาร อย่างเช่นจันทบุรีเนี่ย เราก็มีผลไม้ที่มีคุณภาพราคาเป็นกันเองนะครับ มาจำหน่ายให้ผู้บริโภคในที่กทม.นี้แห่งนี้ครับผมครับ เชื่อมั่นนะครับว่าสินค้าและบริการอาหารและผลไม้ของจังหวัด 5 จังหวัดเนี่ย จะมาสู่มือ สู่พี่น้องประชาชนในรอบบริเวณนี้ด้วยคุณภาพและราคาเป็นกันเองครับ